สวัสดีค่ะเด็กๆ โอ้ยมัวเต้นเพลินเลยอ่ะ วันนี้คุณครูอ่ะพาพวกเราเนี่ยมาดูคอนเสิร์ต เห็นปะคนแบบเยอะมากแล้วเสียงดังมากด้วย ทีนี้เด็กๆอยากรู้ปะว่าทำไมเสียงดนตรีเนี่ยนะมันจึงมีเสียงสูงเสียงต่ำมาถ้าอยากรู้อ่ะตามมาเลย เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันเกิดได้ยังไง โอเค นี่เรามาดูกันเลยว่าเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยมันเกิดได้ยังไง เสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยนะ มันก็เกิดจากความถี่ในการสั่นสะเทือนของวัตถุไงล่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าวัตถุของเราเนี่ยนะ มันสั่นด้วยความถี่มาก เสียงมันก็จะมีความถี่สูง โอเคป่ะ มันก็เลยจะเกิดเสียงสูง แต่ถ้าเกิดว่าวัตถุมันสั่นสะเทือนช้าๆ ความถี่มันก็จะต่ำ เพราะฉะนั้นเสียงที่เราได้ยินเนี่ยนะ มันก็จะกลายเป็นเสียงต่ำ แต่ทีนี้เสียงสูงเสียงต่ำอ่ะมันก็มีปัจจัยนะ ที่ทำให้เกิด ทีนี้เราไปดูดิว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยมีอะไรบ้าง ไปเลย อันแรกนี่มาดูถึงขนาดของวัตถุมีผลต่อการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำ ถ้าเกิดวัตถุมีขนาดใหญ่ มันจะสั่นช้า พอสั่นช้าเสียงที่ได้ก็จะเป็นเสียงต่ำ แต่ถ้าเกิดว่าวัตถุของเรามีขนาดเล็ก พอมันมีขนาดเล็ก มันก็จะสั่นได้เร็วขึ้น พอสั่นได้เร็วขึ้นเป็นยังไงอะเสียงมันก็จะสูง โอเคไหม ทีนี้ให้นึกถึงสายกีตาร์เอาไว้ สายกีตาร์เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 6 สาย เส้นบนสุดจะเส้นใหญ่จะให้เสียงต่ำ แต่เส้นล่างสุดจะเป็นเส้นเล็กเขาก็ให้เสียงสูง เพราะมันสั่นได้เร็วกว่า แต่ทีนี้นอกจากความใหญ่และความเล็กแล้วเนี่ย มันก็ยังมีปัจจัยอื่นอีก ไปดูซิว่ามีอะไร นี่ไงปัจจัยอื่นที่ทำให้เกิดเสียงสูงต่ำ ความหย่อนและความตึง อะไรก็ตามที่มันหย่อน มันสั่นช้า เพราะฉะนั้นเสียงเขาเป็นไงล่ะ มันก็จะเกิดเสียงต่ำ แต่ถ้าเกิดวัตถุมันตึง มันก็จะสั่นได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเสียงเป็นไง เสียงสูงสิคะ และนอกจากนั้นยังมีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือความยาวและก็ความสั้น วัตถุที่มีความยาวมากๆเนี่ยนะ มันก็จะสั่นได้ช้า พอมันสั่นได้ช้า เสียงที่เราได้ยินก็จะเป็นเสียงต่ำ แต่ถ้าเกิดว่าวัตถุมันเสียงมันขนาดเล็กขนาดสั้น มันก็จะสั่นได้เร็ว พอสั่นได้เร็วเสียงก็จะเป็นเสียงสูง โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือปัจจัยทั้งหมดที่ทำให้เราฟังเสียงดนตรีได้ที่กลายเป็นเสียงสูงเสียงต่ำ ทีนี้มาครูจะมีเทคนิคให้จำไปท่องกันด้วยนะ ว่าจะจำกันแบบไหน นี่ไงอยู่ไหน <laughs> มาแล้ว นี่ก็คือเป็นการจำไว้ว่าใหญ่ยาวหย่อนเสียงจะต่ำ แต่ถ้าเกิดว่ามันเล็กตึงและสั้นเสียงจะสูง เอาใหม่นะ ใหญ่ยาวหย่อนเสียงต่ำ แต่ถ้าเล็กตึงสั้นเสียงจะสูง โอเค ทีนี้ครูฝากให้ไปท่องไปจำกันด้วยนะคะ ไปและเดี๋ยวทีนี้ครูจะขอไปเต้นก่อนแล้วนะ บ๊ายบายนะคะเด็กๆ